ติดต่อผมมาครับเรารับซื้อนะครับแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาของเก่าเหล่านี้สามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินล้านได้ที่เรานะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวันคุณมีของเก่านำมาเช็คราคาฟรีที่เราได้คุณมีเหรียญเก่าหยิบเหรียญเก่าของคุณแล้วเดินทางมาหาเราครับมาเช็คราคาฟรีเลยนะคุณรู้ไหมของบางสิ่งบางอย่างอาจแปรเปลี่ยนเป็นเงินล้านก็เป็นได้นะครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีของเก่าแชร์คลิปนี้ด่วนๆครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอ่ะเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนนะใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะครับนี่พี่ มาสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับก็มีแบบนี้ติดต่อเรามานะบางสิ่งบางอย่างนะครับเปลี่ยนเป็นเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านได้พี่ดูดิเนี่ยพระย่อยๆก็แปลเปลี่ยนเป็นเงินแสนเงินล้านได้คุณมีกระเพาะปลาเก่าแบบนี้นี่วางให้ดูแบบนี้นี่ กระเพาะปลาเก่าเราก็ซื้อ นะครับกระเพาะปลาเก่าเราก็ซื้อใครมีของเก่าอยากจะขายคุณติดต่อมาเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนแชร์แล้วเฮงเฮงรวยๆครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่เดือนเพ็ญนะครับเอาใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยซิเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์เมื่อวานผมไปซื้อของเก่ามาบ้านหนึ่ง เมื่อวานไปซื้อของเก่ามาบ้านหนึ่งจ่ายเงินไปเกือบ2 ล้านนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอแชร์ก่อนนะสวัสดีพี่เปรมยุพาครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่นครเวียงอมตะสวัสดีครับอ่ะพี่จ๋าฟังนะเดี๋ยวเรารอระหว่างรอเพื่อนๆเดี๋ยวคุยกันไปพังๆก่อน เมื่อวาน มี FC ตามผมไปซื้อของที่บ้าน มีทั้งแบงค์มีทั้งเหรียญมีทั้งพระเครื่องมีทั้งเครื่องกระเบื้อง ของชุดนี้ครับสวัสดีพี่ตินภพบุษบาครับสวัสดีครับของชุดนี้เป็นของที่บรรพบุรุษ คุณปู่คุณย่าเนี่ยทิ้งไว้ให้กับ FC ท่านนี้ แล้วอะไรรู้ไหมครับ FC ท่านนี้มีพี่น้องทั้งหมด4คน นะครับมีพี่น้องทั้งหมด4คน แล้วคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าได้เสียไปครับ มีของเก่ามีของที่คุณพ่อคุณแม่สะสมไว้อยู่ที่บ้านเนี่ย เป็นจำนวนมาก มาที่ร้านผมครับหยิบพระมาหยิบแบงค์มาหยิบเหรียญมาอย่างละนิดอย่างละหน่อย มาถึงร้านแล้วมาเปลี่ยนตังค์ได้ไปประมาณวันนั้น 7,000 กว่าบาทเกือบ 8,000 และเขาบอกว่าวันนั้นผมอยู่ร้านพอดีครับคุยกับผมเขาบอกว่าคุณแบงค์ ที่บ้านมีของแบบนี้อีกเยอะเลย คุณแบงค์ไปดูที่บ้านไหมผมก็ถามพี่ครับพี่มีรูปไหมครับพี่ก็บอกไม่ได้ถ่ายรูปไปเลย แต่ บ้านเขากับบ้านผมเนี่ยมันห่างกันไม่เยอะ มันห่างกันไม่เยอะผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมแวะไปดูให้ พอไปเห็นสภาพบ้านครับพี่รู้ไหม เป็นบ้านไม้เก่าๆเช่าเขาอยู่ นะครับเป็นบ้านไม้เก่าๆเช่าเขาอยู่ แล้ว สภาพบ้านอ่ะต้องบอกว่าเดินเข้าไปเนี่ยเป็นไม้กระดานแบบเก่าๆเลยนะแบบเดินเข้าไปแบบเสียวจะหล่นเนี่ย เดินเข้าไปเนี่ยเสียวจะหล่นเนี่ยคือ มองสภาพบ้านไม่น่ามีของอ่ะแต่พอเดินเข้าไปในบ้านครับ ไปเห็นของเก่าที่อยู่ในตู้ไม้ไปเห็นลังของสะสมที่คุณพ่อคุณแม่เขาทิ้งไว้ให้ ผมบอกน้องเลยน้องได้รับเงินแน่นอนครับ ได้รับเงินแน่นอนได้รับเงินแบบหลายตังค์ด้วย ผมซื้อพระ3องค์ พระบูชา1องค์พระเหรียญ2องค์ 320,000ตีราคาไปปุ๊บน้ำตาไหลพรากเลย ผมก็ถามเขาว่าแสบตาแหละครับไม่ใช่ครับ เขาบอกว่า ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เสียไปมีหนี้อยู่ประมาณ 7-8 หมื่นบาทเนี่ย เขามาตามทวงแล้วทวงอีกทวงแล้วทวงอีกไม่มีเงินไปจ่ายอ่ะ พอผมตีพระ3ชิ้น300,000กว่า น้ำตาไหลพรากเลยเขาบอกว่า ได้เอาเงินไปใช้หนี้แล้ว 300,000กว่าแค่นั้นยังไม่พอครับไปเจอของอีกหนึ่งชุดที่อยู่ในลังที่ผมบอกแต่ทีแรก มีทั้งเครื่องกระเบื้อง มีเหรียญแล้วก็มีพระเครื่อง นี่เครื่องกระเบื้องคือชิ้นนี้ นี่ชุดนี้นี่ผมวางไว้ให้ดู ชุดนี้ ผมจ่ายเงินไปพี่รู้ไหม ถ้าผมจะซื้อ10,000ผมก็ซื้อได้เขาก็ขาย แต่เราทำไม่ได้ไง ผมซื้อชุดนี้ 48,000 บาท เนี่ยมันมีบินเดี๋ยวนะเนี่ย สวัสดีจันเบลล่าบุรีครับสวัสดีพี่จรัญครับเนี่ย ซื้อชุดเนี้ย 40,000 กว่าบาท แล้วก็ซื้อของเนี่ยในลังเนี่ยเป็นเครื่องกระเบื้องเป็นพระ เป็นอะไรรวมแล้วจ่ายเงินทั้งหมด1 ล้านกว่าบาท ที่ผมมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูในวันนี้ครับและขออนุญาตพี่เขา นำเรื่องราวของเขามาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ว่าเฮ้ยของแบบเนี้ย มันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงนะเนี่ยพี่ดูเด่นเนี่ย ถ้วยน้ำชาเนี่ยใครมองก็บอกจะซื้อไปทำอะไรวะ ซื้อจริงหรือเปล่า มีคำถามหลายคำถามครับอยากถามว่า แบงค์เนี่ยซื้อจริงเปล่าพี่อย่าลืมนะคุณมีของเหล่านี้ คุณเอามาขายผม พี่ตีขอถาดแดงใบหนึ่ง คุณมีของเหล่านี้ คุณเอามาขายผมคุณมีพระเครื่อง อยู่ที่บ้าน คุณหยิบพระเครื่องของคุณมาเช็คพระฟรีได้ที่เรา หยิบมาเช็คพระฟรีเลยครับบางคนเนี่ยมีพระอยู่เนี่ย จำนวนเยอะๆผมพูดถูกไหมคุณไม่รู้หรอก พระที่บ้านคุณแบบไหนที่เป็นพระที่มีราคาแพงผมพูดถูกไหม สวัสดีพี่บุตรครับสวัสดีครับร้านนี้ของจริงซื่อสัตย์กับลูกค้ามากๆขอบคุณพี่บุตรครับ ก็อย่างที่บอกครับพี่พระเครื่อง มีมูลค่ามากกว่าที่คุณคิดแบงค์เก่าเหรียญเก่าของเก่ามีมูลค่ามากกว่าที่คุณคิดเมื่อวานจ่ายไปเนี่ยจ่ายเงินไปเนี่ยเป็นล้านเนี่ยจ่ายไปแล้วยิ้มไปนะต้องพูดแบบนี้นะครับจ่ายไปแล้วยิ้มไปนะใครที่ดูอยู่นะแล้วที่บ้านมีของเก่ามีเหรียญเก่ามีแบงค์เก่า ผมรบกวนกดเลขหนึ่งให้ผมหน่อยครับสวัสดี FC ทาง TikTok ครับ ใครมีคำถามถามได้เลยนะมีเหรียญสตังค์แดงรับซื้อไหมต้องดูนะครับเหรียญสตังค์แดงเป็นแบบไหนกราบนมัสการพระบุญแทนนะครับอ่ะแล้วนี่พี่ดูนี่ เมื่อวานเนี่ยมาจากบ้านหลังเนี้ยเนี่ยอ่ะพี่ดูเนี่ย เวลาเจอทีเจอทีละเยอะๆแบบนี้เห็นไหม เวลาเราเจอทีเราเจอทีละเยอะๆแบบนี้ครับพระเครื่องนะครับใครดูอยู่กดหนึ่งมาก่อนมีพระกดหนึ่งสวัสดีเจลินดาร้อยไร่ครับ คุณมีของเก่าเนี่ยอยู่ที่บ้านเหมือนคุณมีเงินสดนะ มีเหรียญบาท คำถามจาก TikTok ครับเหรียญ1 บาทปี2505มีราคาไหม เหรียญบาทรัชกาลที่9ปี05ต้องเป็นแบบยอดเจดีย์ตรงกับยอยักษ์ครับ แบบธรรมดามันไม่มีราคา แบบธรรมดามันไม่มีราคาครับแบบมันเจอเยอะเวลาเจอทีเจอทีเป็นพันๆอัน สวัสดีพี่ประหยัดครับ พี่และผมมีอะไรจะบอกพวกพี่ๆให้พวกพี่ๆฟัง มี คนที่อยากจะขายเอาอย่างนี้พี่ใครอยากขายพระ ใครอยากขายเหรียญ ใครอยากขายแบงค์เก่า ผมรบกวนหน่อยได้ไหมครับพิมพ์คำว่าอยากหน่อยได้ไหมครับสวัสดีพี่จารุครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ทองก้อนครับ สมเด็จคำข้าวใช่ครับนี่สมเด็จคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงครับแบบเนี้ย ถึงแม้จะเป็นพระย่อย พี่องค์หนึ่งหลักร้อย องค์หนึ่งหลักร้อยแต่ เวลาพี่ๆเจอทีพี่ๆเจอทีละเยอะๆผมมีเก็บไว้น่าจะเป็นพันๆองค์นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวผมหยิบให้ดูผมมีเก็บไปเยอะ นะครับพวกพิมพ์พิเศษเนี่ยก็อย่างที่บอกครับหากพี่ๆมีแบบเนี้ย เนี่ย พี่ๆเนี่ยเอามาเลยเนี่ย ผมเก็บไปเยอะมาก เก็บไว้น่าจะผมว่าน่าจะ500องค์ผมว่ามีแน่ล่ะเนี่ยพี่ดูเดี๋ยวเนี่ย อันเนี้ยเป็นพิมพ์พิเศษนี่อันเนี้ยเป็นพิมพ์พิเศษเนี่ยพี่ดูเดี๋ยวเนี่ยอันเนี้ยแบบมีเม็ดพระธาตุเนี่ย นะครับใครที่มีพระเครื่อง เยอะๆคุณติดต่อเรามาคุณหยิบพระของคุณมาเช็คพระฟรีได้ที่ร้านแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับร้านตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาติญาติประเมินราคาฟรีครับเช็คพระฟรีเช็คพระฟรีเช็คเหรียญฟรีเช็คแบงค์ฟรีฟรีทุกอย่าง บาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่เสีย อ่ะและสำหรับ หลายๆคนที่บอกว่า อยากขายแบงค์อยากขายเหรียญ ผมกราบตรงนี้แล้วพี่กราบตรงนี้แล้วอยากขายแบงค์อยากขายเหรียญอยากขายพระ บางคนครับเดินทางมาที่ร้าน แล้วขายไม่ได้ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แหละ ของไม่ตรง เจอเพจปลอม เจอนู่นเจอนี่ ผมพูดถูกไหม ผมอยากจะไหว้พี่ครับและวิงวอนครับบางคนบอกว่าเฮ้ยแบงค์มาแล้วทำไมแบงค์ไม่ซื้อ เฮ้ยแบงค์ฉันอุตส่าห์เดินทางมาเนี่ย เดินทางมาไกลเดินทางมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงทำไมแบงค์ไม่ซื้อ มีคนเนี่ยถามแบบเนี้ยอยู่ทุกวัน พี่จารุบอกว่าผมแชร์ไปแล้วครับอ่านข้อความของผมหน่อยส่งรูปเหรียญพระไปแล้วใช่ครับเดี๋ยวดูให้นะครับ มีคนพูดแบบนี้ทุกวันครับเพราะว่าอะไรพี่ๆรู้ไหมครับ พวก FC เหล่านี้ไปเจอเพจปลอมมา ส่งเหรียญบาทส่งเหรียญ5ส่งเหรียญ10ไปให้โจร ส่งแบงค์ธรรมดาไปให้โจรโจรตี700,000โจรตี300,000โจรตี500,000และพอมาถึงที่ร้าน แชร์ไปก่อนแชร์ก่อนนะ แชร์ก่อนนะใครเป็น FC ผมคนละ1แชร์นะครับ และพอมาถึงร้านครับขายไม่ได้ มาเจอเพจจริงมาเจอเฟซจริง งงเลยนั่งอึ้งเลยทำไมแบงค์มาถึงร้านแล้วคุณไม่ดูของผมเลยดูครับ ทำไมไม่หยิบส่องเลยของบางอย่างเนี่ย มันไม่ต้องส่องสวัสดีพี่สุภาวดียงยศจากขนอมครับ ของบางอย่างเนี่ยผมพูดจริงๆนะ มันไม่ต้องส่อง พี่ผมพูดจริงของบางอย่างอะ ถ้าพูดแล้วจะหาว่าคุยนะมองแบบเอียงซ้ายอะ ด้วยหางตาผมยังรู้เลยว่าเล่นไม่เล่นสวัสดีพี่บุปผาแชร์แล้วครับขอบคุณครับ มองด้วยหางตายังรู้เลยครับว่าเล่นไม่เล่นแต่คืออะไรรู้ไหม เราเกรงใจลูกค้าทุกคน ผมเนี่ยเกรงใจจริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาบอกว่ามาแล้วไอ้แบงค์ไม่ซื้อเสียเวลา พี่ไม่ได้เสียเวลาแต่พี่นะ เสียเวลาทั้งพี่เสียเวลาทั้งผมนะ แล้วพี่ดูนี่ ผมก็อยากจะให้ ไม่อยากจะเดี๋ยวจะหาว่าเรามานั่งคุยมานั่งโม้ พี่ดูนี่ ที่ร้านครับ เมื่อวานครับคิวเท่าไหร่ครับมีคนมาที่ร้านเท่าไหร่ครับ ใครเห็นเลขช่วยพิมพ์บอกผมหน่อย เนี่ย เลียวไทม์ไม่มีโกหก ยอดซื้อเมื่อวานเกือบ4 ล้านครับ3 ล้านกว่าบาทรวมทั้งผมไปซื้อข้างนอกด้วย เกือบ4 ล้านนะครับ เราไม่มีเวลามานั่งโกหกหรอก หลายๆคนเนี่ย เคยมาที่ร้าน สวัสดีพี่ดิวครับสวัสดีพี่ดิวสี่ดิวอาทิตย์นะครับพี่ดิวจากสะพานควายนะครับหลายคนมาที่ร้านเราครับ แล้วขายได้เนี่ย เยอะแยะคนที่ขายไม่ได้คุณลองมองโต๊ะข้างๆครับ ตอนนี้ที่ร้านเปิด6โต๊ะแล้วนะ ที่ร้านเปิด6โต๊ะนะครับ300กว่าคิวคุณคิดว่าเรื่องล้อเล่นเหรอที่จะต้อนรับคนทั้งหมด300กว่าคนน่ะไม่ได้300กว่าคนสิแชร์แล้วขอบพระคุณครับพี่คนอย่างกูครับ ชื่อดีจริงๆ บางคนโดนโจรหลอกมา บางคนครับไปเชื่อโจรมากกว่าเชื่อผมพอมาถึงร้านเนี่ย ทำไมไม่ซื้อ ปั่นกระแสหลอกลวงอย่างงู้นอย่างนี้พี่กุ๊กไก่แชร์แล้วขอบพระคุณครับ พินคำแชร์แล้วขอบคุณครับปั่นกระแสเอายอดวิว เอานู่นเอานี่ผมถามหน่อยไอยอดวิวเอาไปทำอะไรได้ ผมมี FC ที่รักผมผมกล้าพูดเลย ใช่ผมมี FC ที่รักผมเนี่ยคนติดตามผมทุกช่องทางเกือบ10 ล้าน มี FC ที่รักผม1 ล้านคนพอ เอาใครรักแบงค์เข็มเพชรมั่งอ่ะกดหัวใจให้ผมคนละ2 ทีได้ไหมล่ะ พี่และบางคนครับเอามามั่วเลย ดูทุกคนครับ แต่อะไรรู้ป่ะไปดูเพจปลอมทั้งนั้นเลย แล้วโอนตังแล้วไม่เชื่อเรา ขอบคุณจันเบลล่าบุรีครับขอบคุณครับเชื่อผมผมไม่เคยโกหกไม่ต้องมานั่งหลอกลวงเพราะว่าอะไรพี่ๆรู้ไหมครับผมเนี่ย ตรงประเด็นชัดเจน คุณมีของอยากขายและเป็นของที่ผมต้องการ เนี่ยตอนนี้ Facebook TikTok ดูอยู่เนี่ยเกือบ 400-500 สวัสดีพี่เบียร์หวานครับเจอไลฟ์พี่แบงค์สักทีครับเจอแล้วครับ บางคนเนี่ย หยิบเหรียญมาตีราคาไป700,000 800,000น่ะ นั่งรถมาจากเหนือใต้อีสานออกตกผมเนี่ยเห็นใจนะผมพูดจริงๆครับ พี่ใจเย็นๆอย่าโลภ พี่ๆเชื่อผมนะอย่าโลภ คุณลองส่งรูปมาประเมินราคากับผมก่อนก็ได้ หรือคุณเดินทางมาที่ร้านหากคุณไม่กลัวเสียเวลาคุณมาเลย มารับเงินสดเนี่ยพี่ โอ้โหเราก็ไม่อยากจะบอกเนี่ยพี่ดูนี่ ซื้อของ3หน้ากระดาษ พี่คิดว่ามันเยอะหรือมันน้อยล่ะ ซื้อทั้งวัน เพจปลอมผมโคตรเยอะ ที่วันนี้ มานั่งพูดมานั่งคุยกันในทุกๆเช้า เพื่ออะไรรู้ไหมครับ มี FC ของเรา โดนโกงอีกเยอะ พี่ บางวันมันหาได้เป็นแสนๆนะไอ้โจรพวกเนี้ย พี่ตินภพบอกว่าชื่อเสียงหากินได้ความเชื่อถือในอาชีพใช่ครับขอบคุณพี่ตินภพครับ ชื่อเสียงผมมันเอาไปหากินได้ และพี่ลองเปิดใน Facebook ดู Facebook ผมตัวจริงนะพี่ฟังผมนะ มีเครื่องหมายถูกสีฟ้า อยู่ที่ด้านหลัง และประเมินราคาฟรีทุกชิ้นเลย บาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่เสีย ช่วงก่อนเนี่ย เมื่อสัก 4-5 เดือนผมไม่เคยไลฟ์ TikTok เลยนะ มี FC ก็บอกแบงค์ช่วยมาไลฟ์ TikTok หน่อย มี FC ที่ ดูแบงค์เนี่ยอยากดูแบงค์ใน TikTok เนี่ยเยอะมาก ผมมาเปิดดูใน TikTok ครับโอ้โคตรปลื้มเลยผมพูดจริง TikTok Facebook YouTube เนี่ย พี่ทันฤดีบอกว่าจริงไม่โกหกจริงใจมากขอบคุณพี่ทันฤดีครับแสดงว่าเคยมาร้าน จริงๆเพราะไม่รู้จะโกหกทำไม พี่ คนที่มาที่ร้านคุณคิดว่า300คนน่ะ มันเยอะหรือมันน้อยอ่ะพี่บอกผมหน่อยได้ไหมล่ะ พี่ทองคุณบอกหายไปนานครับมาแล้วครับเดี๋ยวจะมารายงานตัวทุกวันครับ พระเครื่องเนี่ยก็เหมือนกัน คุณหยิบพระของคุณมาเช็คได้เลย บางคนถามครับ พี่แบงค์ มีพระเครื่องแบบเนี้ยแล้วเยอะๆแบงค์รับไหม เดี๋ยวพี่ดูนี่ ผมก็อยากจะเอาให้พวกพี่ๆดูนะเดี๋ยวจะหาว่าผมอวด เนี่ย นี่พี่ดูเอา เนี่ย ซื้อทุกวันนะครับ คุณมีแบบเนี้ย จำนวนเยอะๆแล้วคุณไม่รู้ว่าจะนำพระที่บ้านคุณไปขายใครพูดแบบนี้เลยนะ พี่พรทิพย์พิมพ์ทองบอกว่าไปมาแล้วคนเยอะมากขอบพระคุณครับ มาเลยคุณหยิบพระ ของคุณมา พระเก่าพระใหม่พระกุพระกล่อง คุณหยิบพระของคุณมา ไม่ใช่ว่า คุณจะไปใฝ่ฝันว่าจะเจอแต่พระองค์หนึ่งเป็นล้านหลายๆล้าน พระหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นโคตรเยอะ และบางทีเป็นวัดที่เราไม่เคยได้ยินชื่อเลยก็มี อาจารย์เบนซ์บอกคลังแสงอันนี้ยังไม่ถึง 10% นะครับ พี่มีพระเครื่อง มีของเก่า คุณเอามาขายผมได้ คุณไม่จำเป็นว่าจะต้องเชื่อผม คุณลองมารู้จักกับผมสักครั้งหนึ่งก่อน และเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าเฮ้ย ของมันขายได้จริงนี่หว่าไอ้แบงค์มันซื้อจริงนี่หว่าแต่จะต้องเป็นของที่ผมต้องการนะ ถูกป่ะ เงินเอาแบบผมแต่ของเจ้าแบบคุณไม่ได้ เงินเอาแบบผมของก็ต้องเอาแบบผมด้วย นะครับสวัสดีพี่กัญญาพ่ออยู่มากอยู่ไกลมาก พ่ออยากไปมากแต่อยู่ไกลแถมจะให้ไปด้วยหัวจะปวด นี่แหละ FC ผมพี่กัญญาแบบนี้แหละ FC ผม และพี่ๆเชื่อผมนะ ของถ้ามันขายได้ กำไร50 บาทผมก็ซื้อ สวัสดี FC จากสปป.ลาวสบายดีครับ กำไร100 บาทผมก็ซื้อ เหรียญลงทุน20 บาทกำไร1 บาทผมก็ทำ ของลงทุน 50,000 กำไร 50,000 ก็เคยมี ของลงทุน 50,000 กำไร 1,000 ก็เคยมี มันหลากหลายครับคุณไม่ จะบอกว่าไงอ่ะไอ้ที่ลงทุน 50,000 แล้วได้ 50,000 อ่ะ ถือไว้ 2-3 ปีนะ ระยะเวลาครับ กว่าจะเจอเนื้อคู่บางสิ่งบางอย่างอ่ะมันไม่ได้ง่ายแบบที่ทุกคนคิดหรอก ผมพูดจริง แต่ของพวกนี้ นะครับผมก็อยากจะบอกพวกเพื่อนๆพี่ๆว่าคุณมีของเหล่านี้อยู่ที่บ้าน อย่าไปกู้เงินนะ หยิบของแบบนี้มาเปรียบเป็นเงินพระเครื่อง พระเก่าพระใหม่พระกล่องเนี่ยคุณเจอแบบนี้2 เหรียญเนี่ยอ่ะพี่ดูแสนกว่า2 เหรียญแบบนี้แสนกว่า แล้วมันไม่ได้มีแต่เฉพาะพระอย่างเดียวที่มันขายได้ มันมีอีกหลากหลายอย่างที่อยู่ที่บ้านเราเนี่ย ที่มันขายได้ ขาดทุนไม่ว่าเสียนะ เรื่องจริงเรื่องจริง นะครับอยู่จังหวัดไหนอยู่กรุงเทพครับคุณอย่าลืมนะคุณมีของเก่า พระเครื่องแบงค์เหรียญ คุณหยิบและคุณเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านเลย ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขา4 ย่าน หยิบมาครับหยิบแล้วเดินทางมานี่เจอแล้วนี่พี่ท่านนี้นี่ พี่ทองสุข วันที่3ครับผมเอาเหรียญครบรอบ80 พรรษาไปให้ลูกน้อง ที่ร้านดูไม่ดูให้ผมเลยครับดูแน่นอนครับ ถ้าไม่ดูเขาต้องหลับตาผมพูดถูกไหม ถูกปะใครคิดว่าพูดถูกพิมพ์ถูกให้ผมหน่อย ถ้าเขาบอกว่าเอามาให้ลูกน้องที่ร้านดูแล้วลูกน้องไม่ดูต้องหลับตาถูกไหม ต้องหลับตาแบบนี้คือไม่ดู ถูกไหมถูกไม่ถูก สวัสดีพี่ฉลองครับ สวัสดีพี่จันทันครับนะเป็นแฟนคลับของคุณขอบคุณครับ <coughs> ผมพูดถูกไหม แต่เหรียญที่คุณเอามาเป็นเหรียญแบบธรรมดา ทางร้านไม่จำเป็นจะต้องหยิบเหรียญทุกอันขึ้นมาส่อง ถูกปะ ผมเนี่ยเคลียร์ดูก็รู้ครับ บางคนเนี่ยมาถึงขายไม่ได้ก็จะบอกเนี่ยแบบนี้เลย มาถึงแล้วไม่ดูเลย มาถึงแล้วไม่ซื้อ พี่ มันต้องส่องทุกเหรียญเลยใช่ไหม กลับมาถึงบ้านตามอยู่อย่างนี้นะ ตามันจะเหลเลยนะ ดูครับ ไม่ดูจะเปิดร้านทำไมค่าน้ำค่าไฟค่าลูกน้องค่าอินเทอร์เน็ต โหค่าน้ำค่าข้าวโหแม่งสัพเพเหระ ค่าภาษีค่าใบค่าของเก่าค่านู่นค่านี่ ถ้าไม่เปิดร้านแล้วไม่ซื้อไม่หวังจะซื้อจะเปิดเพื่อ นะครับอย่าลืมนะใครที่ดูแบงค์อยู่แล้วคุณมีของเก่าที่บ้านแล้วคุณอยากจะขาย นึกถึงแบงค์เลยแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องไหลคามพระเครื่องพระบูชา ประเมินราคาฟรีทุกชิ้น บาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่มีการเรียกเก็บ เพราะไม่รู้จะเรียกเก็บเงินคุณไปทำไมเขาบอกว่าจารย์เบนซ์บอกว่าดูทุกเหรียญพอดี3 วันก็ไม่หมดเรื่องจริงครับ ดูทุกเหรียญแต่ถ้าหยิบขึ้นมาส่องทุกเหรียญ มันไม่ได้ ของที่เราจะหยิบกล้องส่องคุณรู้ไหม เราจะต้องดูให้เหรียญมันมีเค้าโครงซะก่อน ไอ้กล้องส่องเนี่ย ผมจะบอกให้ไอ้กล้องที่พวกผมใช้เนี่ย มันไม่ได้เอามาส่องว่ามันเก๊หรือมันแท้นะ เก๊แท้เนี่ยมองด้วยตาเปล่าเราก็รู้แล้ว บางคนถามว่าส่องไปในพระคนที่เล่นพระไม่เป็นเนี่ยอย่างเงี้ยส่องไปแล้วดูอะไร สะอาดกับสกปรก ถ้าคนเล่นไม่เป็น วันนี้ระบายความในใจนานนะครับเดี๋ยวจะไปแล้วพูดเลย นะครับผมหยิบกล้องขึ้นมาพี่ฟังผมนะ ผมเอาไว้ดูจุดตำหนิ ผมเอาไว้ดูสภาพความสวย เอาไว้ดูเส้นสายลายยัน เอาไว้ดู บล็อกไหน มีเส้นแตกไหม เหรียญมีบิ่นมีรอยไหม แต่หากเป็นเหรียญแบบธรรมดา เราไม่จำเป็นที่ต้องใช้กล้อง นะครับเอาเป็นว่า FC ท่านใดที่ดูอยู่ตรงนี้กราบขอบพระคุณครับรบกวนแชร์คลิปนี้แชร์ไลฟ์นี้ ไปให้ญาติของท่านดูไปให้เพื่อนของท่านดูสวัสดีพี่ดาวครับ ว่า แบงค์เข็มเพชรประเมินราคาฟรีครับ คุณมีพระเอามาเช็คฟรีคุณมีเหรียญเอามาเช็คฟรีมีแบงค์ต่างประเทศเอามาเช็คฟรีมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้เนี่ย เอามาเช็คฟรีส่งรูปมาประเมินราคาได้ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเปิดทุกวัน 8:30 นถึง 5 โมงเย็นวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยเฮงๆรวยๆเจอกันที่ร้านผมอยู่ร้านรอคุณจ่ายเงินสดทุกวันนะครับสวัสดีครับ